สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของจ๊ะจ๋า7047 กับพี่จ๋าเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะ วันนี้พี่ก็อยู่ในเกม Roblox เหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้ map Roblox ที่พี่จะมาเล่นนะคะ ก็มีชื่อว่า ที่นี่นะคะ เป็นโรงงานแห่งหนึ่งที่มีไอ้เจ้าหุ่นตัวนี้นะคะ จริงๆมันเป็นตัวไม้นะ แต่ตอนนี้นะคะ จากที่มันเป็นไม้เฉยๆ มันกลายเป็นไม้ เจ้าไม้ยักษ์กลายเป็นหุ่นเชิดผีสิงแล้วนะคะทุกคน สุดสยองมาก โอเค เดี๋ยวกติกาในเกมจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาเริ่มเล่นกันเลยนะคะทุกคน ไป เดี๋ยวเริ่มเล่นกันเลย ถ้าเกิดเข้ามาดูช่องของพี่แล้วนะคะ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดกริ๊งเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ แล้วเรามาดูกันเถอะค่ะว่าเกมนี้มันจะหลอนน่ากลัวขนาดไหน มาเริ่มเล่นกันเลยค่ะ ก่อนจะไปเล่นเนี่ย เดี๋ยวจะกดอะไรให้ดูนะ เนี่ย เสียงหัวเราะน่ากลัวมากแบบกรุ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 บใครจำไม่ได้สามารถดูย้อนหลังกันได้นะ มาเข้ามาในตัวเกมกันแล้ว ที่นี่มันที่ไหนเนี่ยทุกคน แล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน เอ๊ะ เสียงอะไรอ่ะ เสียงอยู่หัวเราะชัดๆเลย บ้าฉันจะฆ่าแกยังไงล่ะ ไอ้ฉันหยุดกับใครได้ โอ้ยแย่แล้วที่นี่มันบ้าไปแล้ว เจ้าหุ่นไม้ตัวนั้นกลายเป็นผีหุ่นเชิดไปแล้ว ใครก็ได้ใครก็ได้มาออกจากที่นี่กันเลยนะทุกคนอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว เอาอะไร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  อะไร ไม่กดแล้วค่ะ ไป แน่เลยอ่ะ เลยค่ะทุกคนนะคะก็เหมือนแบบ โอ้โหตอนนี้มันคือหนังเลยนะคะมันตก เลยไม่นะฉันยังไม่อยากเป็นศพตอนนี้ฉันอยากกลับบ้านไปหาพ่อกับแม่ฉัน โอ้ยตื่นจาก ชัดเลยเพราะมีเศษขยะมีกับดักด้วย ดูเหมือนไอ้เจ้าหุ่นเชิดผีสิงนั่นน่ะ น่ากลัว โอ้โห แต่ว่าเราต้องใช้อยู่ด้วยค่ะ แรงใจมากถ้าตกลงไปข้างล่างเราโดนผี แน่เลย หุ่นร้อนเหรอ อุ้ยอีกแล้ว ไม่ใช่อย่างสไลเดอร์เลยอะแต่ไม่ใช่นะที่สูงสูงถ้าชีวิตจริงเนี่ย คุณตกจากที่สูงสูงตายแน่ไม่ต้องแค่สองสามชั้นนะแค่ประมาณชั้นเดียวก็ตายแล้ว เห็นอะไรไหม ไอ้เจ้าหุ่นเชิดนั่นมันปล่อยแสงเลเซอร์สีแดงออกมาจากตาด้วยน่ากลัวมาก ฉันก็จะทางนี้นี่น่าจะเป็นโถงข้างล่างนะคะ ดูเหมือนว่าเราจะได้เข้าไปในป่าเจ้าตัวนี้จริงๆแฮ่ฉันกำลังหิวฉันหิวเลือดคนฉันอยากกินคน โอ้โหข้างล่างก็มีลาวาด้วยแสงเลเซอร์น่ากลัวมาก ดูตาแดงน่ากลัวมากเลยแล้วฟันอย่างคมอย่างแหลมเลยเราต้องเข้าไปจริงดิ โอ้โห เรียบร้อยอุ้ยทำไมทะลุอ่ะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ มัน มันเหมือนมีคนชอบเต็มไปหมดเลยตรงนี้คือนี้ไม่กลัวมันเหรอ โอ้โหทำไมมันกินไอกินของกินบล็อกไม้เข้ามาได้ด้วย กินกล่องเก็บของเข้ามาได้ด้วยไอตัวหุ่นประหลาด พลิกออกไปจากที่นี่ ออกมาแล้ว จะบอกให้เราออกไหม โอ้ทางนี้มีเศษไม้เศษของอยู่เต็มเลยมีคือมันเราไปมันติดตัวเข้ามาเนี่ย 73ไม่ได้นะ โอ้โห ชื่อภาษาผีแต่น่ากลัวหลอนสุดๆ อุ้ย คือผีหุ่นเชิดมันจ้องเราอยู่ข้างนอก เฮ้ยถ้าแกออกมาได้เมื่อไหร่นะฉันจะกินแกแน่นอนฝากไว้ก่อนเถอะ เฮ้ยฉันสาปแช่งแกไม่มีวันฉันชนะแล้ว แกน่ะติดอยู่ข้างนอกไม่มีทางเข้ามาได้หรอก ดูทางนี้ออกมาได้โอเคแปลว่าจบแล้วนะคะ โอ้ยที่นี่มันช่างน่ากลัวเหลือเกิน ข้างนอก คนที่อยู่ตรงนี้ ขึ้นแพนมาได้แล้วนะคะ เห็นไหมครบ18แล้วนะคะ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบให้พี่ทำคลิปสนุกสนุกแบบนี้อีกเกม Roblox แนวหลอนนะคะเกมอะไรนะเกม Subway Surfers เกม Cooking Mama Cooking อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกพี่ในใต้ล่างคลิป ใน YouTube ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ก็เล่นจบไปได้ด้วยดีด้วยค่ะแต่หลอนน่ากลัวสุดๆ เสียงหัวเราะนี่เห็นไหมเนี่ย โอเค ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะ คอมเมนต์มาบอกพี่ในใต้ล่างคลิปใน YouTube กันให้เยอะๆนะ และที่สำคัญอย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของจ๊ะจ๋า7047ให้พี่จ๋าด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องๆทุกคนจะได้รับชมคลิปใหม่ๆคลิปหน้าที่น้องๆจะได้ไม่พลาดกันนะคะ โอเคยังไงก็ ไปแล้วค่ะ แล้วก็แชร์กันให้เยอะด้วยนะ กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วย เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้พี่ก็ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บ รักแชร์กันน้องๆทุกคนนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ท่าที่1ท่าที่2ท่าที่3ท่าที่4ท่าที่5บ๊ายบาย ระหว่างนั้นเราอย่าลืมที่จะโทรแจ้งกัน แจ้งเจ้าหน้าที่ให้พาเรากลับบ้านไปหาแม่กับแม่เรากันเถอะทุกคนฉันจะไม่อยู่ที่โรงงานนี้อีกแล้วฉันกลัวมากน่ากลัวมากเลยเจ้าผีหุ่นเชิดเนี่ยหลอนไม่เอาแล้วจริงกลับกันเถอะ บาย